รีวิวน้ำหอม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณพบกับ แชแนล ที่มีชื่อว่า Funny Family นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวน้ำหอมค่ะ น้ำหอมนะคะ ชื่อว่า French Love เอ่อ Alric de Barents มั้งคะ แล้วก็ของปารีสหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็มาดูแกะกันเลยนะ ก็แกะไปเรื่อยๆเลยนะคะ กล่องน่ารักสวยๆ มาชื่อก็นะคะ สีนะคะ กล่องนะคะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ นะคะข้างนอกก็เป็นรูป heart ข้างในก็เป็นรูปหัวใจนะคะ นะมันมีหัวใจด้วยนะ กลิ่นนะคะ เท่าที่ลองดมก็หอมอยู่นะคะ ใครที่มีก็ มาดูอีกนะ หอมหอม แกะไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ จากเยอรมันส่งมาให้พี่ นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย